ถ้าฝันรู้ตัวได้อยากทำอะไร
บอกชอบคนที่เราแอบรัก ผมชอบคุณ เต้นแรงให้หลังหักไปเลย รุมด่าเพื่อนเราเฮ้ออยากเป็นเจ้าหญิงขี้โมโห
โอ๊ยพัดให้มันแรงๆหน่อยได้ไหมเนี่ยร้อนนะ
อยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
Nobody nobody but you
ชมผู้ชายหล่อ
เธอหล่อจังเลยอ่ะเฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
ไปที่ที่มีหิมะเฮ้ยเฮ้ยหนาวแก้แค้นคนที่ไม่ชอบ จากเพื่อนรัก กลายเป็นเพื่อนแค้นในปัจจุบัน ความจริงที่ถูกกลั่นแกล้ง บูลลี่ แอนตี้ สั่งสมให้เธอเก็บไปแก้แค้นในความฝัน ใช่แล้วเรากำลังพูดถึง WEBTOON ที่ตัวละครสามารถฝันรู้ตัวได้ ฝันที่ฉันควบคุมได้จะใช้ล้างแค้นพวกแกให้หมด อ่านฝันหวานสานรอยแค้นได้แล้ววันนี้ที่ LINE WEBTOON
หนึ่งสองโอ๊ยทำไมไม่ตื่นกันเนี่ยตื่นตื่นโอ๊ยหลับทำไมกันเนี่ย
โอ้ยกำลังฝันสนุกเลยเนี่ยปลุกทำไม
นี่
ฝันอะไร
นี่ไม่ได้อัปเดตเหรอ
อันนี้อะไร
ตอนเนี้ยเราสามารถฝันรู้ตัวกันได้แล้วนะ
ฮะ
ฝันรู้ตัว
ฝันรู้ตัว
สวัสดีค่ะ
จากละครปะฝันรู้ตัวยังไงอะไรยังไง
ฝันรู้ตัวเลย
อ่ะ
เออ
ก็ตอนเนี้ยใน LINE WEBTOON มี WEBTOON ที่เกี่ยวกับการนอนเนี่ย
เออ
แล้วก็ฝันพอเราฝันปุ๊บอะเราสามารถทำอะไรในความฝันก็ได้
เหมือนรู้ตัวว่าเรากำลังจะฝันแล้วก็คือฝันเพื่อที่ให้เป็นหนังใจคิดเลย
ใช่ ใช่นั่นแหละมันก็เลยทำให้เฮงอยากอ่าน LINE WEBTOON เรื่องนี้
นี่ไงแล้วเนี่ยคือเหตุผลของเฮงสี่เหตุผลว่าทำไมเราต้องอ่าน LINE WEBTOON เรื่องนี้นั่นก็คือเรื่องฝันหวานสานรอยแค้น
ฝัน
หนึ่งเพราะว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการฝันรู้ตัว
เออ
เออใครหลายๆคนก็อาจจะเคยฝันแบบนี้พอเราหลับไปแล้วเราฝันอ่ะพอเราฝันปุ๊บอ่ะเราเหมือนรู้ตัวว่าเรา
เรากำลังฝันอยู่
เรากำลังฝันอยู่สามารถเดินซ้ายเดินขวาสามารถกำหนดทิศทางได้เลยแล้วเราสามารถทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำได้
เฮ้ย เออ
เออและเนี่ยคือเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เฮงรู้สึกว่าเฮงอยากอ่าน LINE WEBTOON เรื่องนี้
เออ
แล้วการฝันรู้ตัวของใน LINE WEBTOON อ่ะมันมีสองแบบด้วยนะ
อืม อืม
ก็ด้วยความที่จองมินอ่ะเขาโดนทำร้ายมาใช่ไหมแล้ววันหนึ่งกลับมาถึงบ้านเขาก็นอนนั่งไถโทรศัพท์ไปแล้วอยู่ดีๆเห็นข้อความเกี่ยวกับฝันรู้ตัวเขาก็เลยแบบ
อืม อืม
search หาเลยว่าเอ้ย
หาวิธ
ฝันรู้ตัวคืออะไรฉันอยากจะทำบ้างอะไรเงี้ยมันมีสองแบบด้วยนะ
ี อืม อืม
มีแบบว่าฝันรู้ตัวที่แบบว่าเราหลับฝันและเรารู้ตัวว่าเรากำลังจะทำอะไร
อ่ะ
กับสองเราตื่นอยู่อย่างเงี้ยแหละแล้วเราทำเป็นหลับรู้ตัว
อ่า
เราสามารถทำอะไรก็ได้แต่อันเนี้ยมันจะยากหน่อยเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นอ่ะอยากให้ทำข้อแรกมากกว่าข้อสอง
อืมอืมอืม เพราะถ้าทำข้อสองเนี่ยมันจะแบบ
มันอาจจะแบบว่าผิดพลาดเออมันอาจจะเกิดผลกระทบได้อะไรเงี้ยเลือกทำข้อแรกกันก่อนนะ
เกิดผลกระทบอะไรอย่างนี้เออ อืม
เออจองมินก็เลยแบบว่าลองใช้วิธีนี้ในชีวิตจริงดูบ้างว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่า
อืม แล้วมันก็ทำได้ไง
แล้วมันสามารถทำได้
เออ
เออทำได้ทั้งข้อหนึ่งและข้อสอง
และข้อสอง
สองการแก้แค้
เอ
นเ
การแก้แค้น
อ
ออ การแก้แค้นมีสองแบบในเรื่องเนี้ยแบบที่ในชีวิตจริงกับแบบในฝัน
อืม เออ
แบบชีวิตจริงเนี่ยซองมินเนี่ยถูกแก้แค้นโดยจูฮยอน
ถูกทำร้
ใช
ถูกทำร้าย
า
่
เออ มันเป็นอดีตฝังใจเราต้องไปอ่านในเรื่องนะ
ไม่แต่ต้องบอกว่าจูฮยอนเนี่ยเขาก็มีปมเรื่องว่าจองมินนะทำให้เขาโดนเกลียดตอนเด็กไงเขาก็เลยกลับมาแก้แค้นจองมินในเวอร์ชันที่เป็นชีวิตจริง
อ่า ชีวิตจริง
ส่วนจองมินเนี่ยก็เลยอ่ะในเมื่อในชีวิตจริงกูสู้มึงไม่ได้ก็เลยไปสู้ในความฝัน
อ่า ความฝัน
เออชอบมากเขาจะเปิดมาอย่างนี้เลยตัวจองมินอ่ะเธอก็เคยทำอย่างนี้นี่นาง
อะไรอย่างนี้คือเอาง่ายๆเลยนะตัวจองมินคือแรงเลยตอนแรกคิดว่าจองมินเนี่ยคือคนไม่ดีเลย
เอออย่างนี้เลย เออ
แต่ที่ไหนได้มาเฉลยว่าฝัน
ฝัน
ฝัน
ประเด็นที่สองนี่การแก้แค้นในเรื่องนี้ก็คือเป็นการแก้แค้นที่แบบว่าค่อนข้างที่จะรุนแรง
ใช่
ใช่รุนแรงเลยและใช้คำพูดหยาบคายเลย
เออ
แล้วก็สะสม
เออ
ต้องไปดูวิธีการแก้แค้นของเขา
อืม ใช่
เออ
สามการบูลลี่เธอในเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นภาพการบูลลี่เยอะมากในทุกๆรูปแบบเลยเช่นการแบบว่าล้อเรื่องปมเรื่องที่บ้านง่ายๆเลยรังแกเพื่อนที่ฐานะต่ำกว่า
เออ
หรือว่าแบบว่าเออบูลลี่ที่เพื่อนแบบว่าอะไรอ่ะคือผมกระเซาะกระเซิงอะไร
เออ
ไม่อาบ
อย่างเงี้ย
บูลลี่กัน
น้ำมา
ใช่แล้วก็
การแต่งตัวมันมีความแบบ toxic อ่ะ
ทุกอย่างใช่ลึกๆแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจตัวละครว่าทำไมเขาถึงกลับมาแก้แค้นแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ตัวละครน่ะก็ดันดัดแปลงเรื่องราวเพื่อให้ตัวเองดูดีเพื่อให้เพื่อนเนี่ยรุมบูลลี่จูฮยอนเขาก็มีความร้ายกาจตรงนั้นอยู่ซึ่งก็ถือว่าเป็นนิสัยส่วนตัวของเขาด้วยถ้าใครที่แบบว่าเออแบบกำลังอินกับเรื่องนี้มากต้องอ่านแต่ไปดูเอาเองว่าบูลลี่หนักขนาดไหนเพราะหนักจริง
อ่า อ่า
ใช่ปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียน
รวมถึงปัญหาการบูลลี่ผ่าน โซเชียลมีเดียด้วย
อ่าจริง
ส่วนข้อที่สี่นั่นก็คือความโรแมนติก
เออ
ในเมื่อจองมินเนี่ยมีปัญหาไม่มีความสุขเลย
ไม่มีความสุขเลยในชีวิตไปโรงเรียนแบบที่ต้องภาวนาว่า
เออ
คือ
ให้แบบโรงเรียนวันนี้ไม่มีเรื่องอะ
ที่บ้านก็พ่อก็
toxic เหมือนกัน
พ่อก็ toxic มาโรงเรียนเพื่อนก็ toxic คือชีวิตเนี้ยมันไม่มีอะไรดีแล้ว
อืม
อืม
จนวันดีคืนดีมีพระเอกขี่ม้าขาวมา
อ
อ่า
อืม่
ต้องเรียกว่าพระเอกอะขี่ม้าขาวมาไม่ได้ขี่
่า
จริงๆ
ม้ามาแค่คนเดียวขี่มาถึงสองคน ไม่รู้ว่าใช้ม้าตัวเดียวกันหรือเปล่าเออแต่ว่าขี่มาถึงสองคนคนแรกเนี่ยมาในความฝันคนที่สองเนี่ยมาในชีวิตจริง
อืม อืม เออ เออ
มาในความฝันได้อย่างไรปกติถ้าเราฝันรู้ตัวเราจะสามารถควบคุมความฝันเราได้
ใช่
ใช่
แต่มันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งเป็นกฎลับตัวของจองมินเนี่ยได้พบกับตัวเองวันดีคืนดีเขาก็ฝันของเขานั่นแหละปกติแต่ว่าเขาไปพบเจอกับผู้ชายคนหนึ่งพอผู้ชายคนนั้นปรากฏตัวในความฝันของเขาแล้วอ่ะเขาไม่สามารถที่จะควบคุมความฝันเขาอีกต่อไปได้เลยเพราะว่าผู้ชายคนนั้นที่เป็นผู้ชายปริศนาเข้ามามีบทบาทสำคัญแชร์ฝันร่วมกัน
อืม ง่ายๆเลยว่าผู้ชายคนนั้นก็กำลังฝันรู้ตัวเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็มาอยู่ในมิติ verse เดียวกัน
ใช่แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันรู้นะว่าเธอโดนคนเนี้ยบูลลี่มาแล้วฉันจะยื่นข้อเสนอให้เธอเพราะว่าฉันอะชอบเธอฉันจะแก้แค้นให้เธอเอาไหม
ใช่ เลิศ
ตอนผู้ชายคนนี้ฝันแบบ advance นะคือปกติอะเวลาที่เราฝันรู้ตัวมันก็แค่ฝันแต่มันไม่เกิดขึ้นจริงแต่ผู้ชายคนนี้สามารถทำมันเกิดขึ้นจริงได้สมมติว่าฝันว่ามาแทงเจมเช้าวันต่อมาเจมมีรอยแผลว่าโดนแทง
เออ เลิศ อุ้ย
เขาบอกว่าเนี่ยจะแก้แค้นให้อยากฆ่าไหมอยากฆ่าใครเดี๋ยวไปฆ่าให้
เลิศ
อันเนี้ยว่าแซบแล้วคนที่เจอในชีวิตจริงแซบกว่า
ใช
เพ่ราะคนเนี้ยมาเป็นชื่อเลยคนนี้ชื่อว่าโจแจฮยอก
เออแล้วโจแจฮยอกเนี่ยคือมาในชีวิตจริงเลยนะ
ใช่
ชอบในสภาพที่เรากระเซาะกระเซิงเลยนะ
ใช่โจแจฮยอกเป็นเด็กโรงเรียนแบบว่าโรงเรียนใกล้เคียง
อ่า
อ่า
เป็นการแบบว่าเจอกันโดยบังเอิญรอบแรกแค่ชนกันเฉยๆแล้วเขาจำเราได้รอบที่สองเราดันไปเก็บสติกเกอร์เขาได้แล้วเขาปลาบปลื้มใจว่าของหายได้คืน
เออ อืม เออ
เออเขาก็ชวนเราคุย
อืม
จองมินบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้คุยกับเพื่อนก็รู้สึกดีกับโจแจฮยอกมาก
ซึ่งฉันว่าตอนนี้ต้องเลือกแล้วแหละว่าจะเอาพระเอกที่อยู่ในชีวิตจริงหรือพระเอกที่อยู่ในความฝัน
แต่ตอนนี้ฉันเชียร์โจแจฮยอกมากเพราะโจแจฮยอกบอกว่าขอบคุณมากเลยนะที่ทำให้ระหว่างทางกลับบ้านมีความสุขขนาดนี้
อุ้ยมันโรแมนติกเนาะใช่
เออแต่ตอนนี้เรื่องมันแดงนะ
เพราะว่า
เพราะว่าจองมินอะปกติเวลาอยู่ที่โรงเรียนอะจะทำหน้าเศร้าใช่ไหมแต่
อืม
อืม
ตอนนี้นางเหม่อแบบยิ้ม
นางนั่งยิ้มแบบมือ
เอ
แชท
ถือ
า
แล้วแล้วเราเพื่อนบอกว่าโอ้ทำไมดูมีความสุข
เออ
เธอดูมีความสุขนะ
แก๊งเพื่อนคือแบบว่าอุ๊ยแก
คือจองเอาง่ายๆเลยว่าจองมินมีความสุขไม่ได้อะ
เขาแสดงหน้าอะไรมาคือรู้หมดอ่ะ
ใช่
ก็เลยแบบไปสืบ
อืม
แล้วก็ไปรู้ว่าอ้าวนางเดินกลับบ้านกับผู้ชาย
เออ
นี่แหละ จะเกิดอะไรขึ้น
ฉันว่า จูฮยอนต้องไปแย่ง
ต้องไปแย่งต้องไปแย่งโจแจฮยอกมา
ใช่ ใช่
แล้วจูฮยอนคือสวยมากอ่ะไหนลองเดาๆเรื่องกันต่อสิว่าจะเป็นยังไง
สวยมาก นั่นแหละฉันคิดว่าพระเอกคนเดียวกันพระเอกในชีวิตจริงกับในฝันนะคือคนคนเดียวกันจูฮยอนต้องไปแย่งโจแจฮยอนมาฉันว่าโจแจฮยอนกันรู้ด้วยว่านางเอกอะคือคนที่เธอไปเขาไปเจอในความ
เอ้ย โจแจ
แล้วไม่ได้บังเอิญเจอด้วยเวลาไปโรงเรียนอ่ะ
ฝัน เขาดูตั้งใจมาเจออะ
หรือแบบ
ใช่ตั้งใจทำของตก
ใช่แล้วใครเดาผิดไปกับฉันเนี่ยฉันตบเพราะฉันคือจูฮยอน
ฉัน ฉันอยากเดา
ได้ไม่ได้ห้ามเดาถูกส่วนฉัน
เพียงว่าจูฮยอนอ่ะจะมาเตาะคุณแจยอกไปเป็นแฟนๆแล้วอยู่ดีๆอ่ะพระเอกขี่ม้าขาวในความฝันอ่ะโผล่ตัวจริงมา
อุ๊ย
มาชีวิตจริงเลยเหรอ
มาชีวิตจริงเหรอ
ใช่มาชีวิตจริงเลยและจริงๆแล้วอะเขาคือเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆเพื่อนที่แบบว่า
อ๋อเป็นตัวละครลับ
เออคอยแบบว่าอยู่ใกลู้เคียงอยู่ตลอดเวลาแล้วตอนสุดท้ายเขาจะเฉลยว่าจริงๆแล้วว่าฉันเคยคอยช่วยเธออยู่แบบ
คอยด อืม
ตามมุม
แต่
ตามมุมอย่างงี้
ก็ไม่รู้ไม่ได้ช่วยนะ
เฮ้ยมันก็เป็นไปได้นะเป็นได้ทั้งสองอันเลย
ก็ดูมันโรแมนติกมันต้องเป็นอย่างนี้
เออ
มันต้องแบบกูก็โรแมนติกค่ะเออ
หรอมันดูโต่งโต้งเกินไป
ไม่ตรงโต้งมันจะมาเฉลยทีหลังเพราะในความฝันหน้าเบลอ
อ๋อ
ไม่ได้ทำนายละกัน แต่ว่าแค่อยากให้มันเกิดขึ้นจริง
เอา
อยากให้เลิกฝันแล้วมาสู้กันในชีวิตจริงสักที
อุ้ยเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นฝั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 นเออ
ไม่ต้องมา ใช่ฝัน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 เออ ไม่งั้นมันก็จะแก้แค้นกันแค่ในความฝันเข้าใจปะอยากให้มาแบบว่ามาแบบเออมีอะไรก็สู้กันในชีวิตจริงเลยอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยอยากให้จูฮยอนน่ะได้รับบทเรียนบ้าง เพราะว่าตอนนี้จองมินโดนหนักมาก
อืม เธอมีเรื่องที่อยากให้เกิดขึ้นจริงนะใช่ไหมฉันก็มีเรื่องที่อยากให้เกิดขึ้นจริง
เออ อืม อืม
อ่ะเธออีกแล้วอ่ะ
ใช่ทุกคนอ่านจริงไม่ใช่ฉันไม่อยากให้ทุกคนฝันว่าอ่าน
เออ
ฉันอยากให้ทุกคนนะฟังฉันแล้วแล้วไปอ่านจริงๆฉันไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย
เออ
นั่งเพ้อนั่งคิดคิดว่าฝันฝันว่าอ่านแล้วแล้วไม่ได้อ่านจริงไม่ได้ต้องไปอ่านจริง
ถ้าฝันมากกว่านี้ก็เป็นแม่สีตางแล้วนะ
ๆเออ
เออ
บ้าน
ที่แม่เคยฝันฝากไว้ด้วยละกันสำหรับฝันหวาน
แม่เคยฟัง
สาร
สานรอย
ลอย
ลอยแค้นไปช่วยกันลุ้นว่าภารกิจสานรอยแค้นครั้งนี้เนี่ย
แค้นเอ อ จะสำเร็จไหม
แล้วหวานเนี่ยจะหวานแค่ไหน
ใช่
เออ
ฝากไว้ด้วยกับ LINE WEBTOON เรื่องนี้จ้ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับหนังหน้าโรงในทุกช่องทางที่สำคัญอย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์
กด
แชร์
แชร์
กด
Subscribe
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยฉันตื่นแล้วค่ะ
อืมฝันเลยจัง